อดีตหรือปัจจุบันที่คิดว่าตัวเองเคยทำผิดพลาดมาแล้ว ให้คุณลองค้นพบตัวของคุณเอง ว่าคุณอยู่ที่จุดซึ่งคุณไม่คิดอยากจะพยายามต่อไปอีกแล้ว นั่นหมายความว่าคุณได้นำชีวิตตัวคุณเองไปอยู่ในจุดที่เรียกว่า สิ้นหวังจากการเรียนรู้ คุณได้สอนตัวเอง หรือได้เรียนรู้ว่าในที่สุดที่คุณสิ้นหวัง ข่าวดีก็คือ หากคุณเคยผิด คุณเคยทำพลาด คุณสามารถที่จะทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้ คุณสามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณในวันนี้ โดยการเปลี่ยนลักษณะการรับรู้และการกระทำ ดังที่โทมัสเอดิสันเคยกล่าวไว้ว่า ผมไม่เสียกำลังใจเพราะความพยายามที่ผิดพลาดที่ผ่านมา นี่คือก้าวหนึ่งที่มุ่งไปข้างหน้า มันเป็นขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนชีวิตให้เป็นไปตามความต้องการ คือการกำจัดความเชื่อในทางลบว่าตัวคุณไม่สามารถทำอะไรได้ หรือสิ้นหวัง ดังนั้นคุณจะทำได้อย่างไร บ่อยครั้ง สาเหตุที่คนพูดว่าไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้ นั่นก็คือ เขาได้พยายามทำสิ่งต่างๆมาแล้วในอดีต และมันล้มเหลวและมันไม่ได้ผล มันทำให้เกิดความสิ้นหวัง แต่ขอให้จำประโยค ที่พูดเป็นประจำว่า อดีตของคุณไม่เท่ากับอนาคตของคุณ สิ่งสำคัญไม่ใช่สิ่งที่ผ่านมา แต่สิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ ณ ขณะนี้อยู่กับปัจจุบัน หลายคนพยายามที่จะขับรถไปในอนาคต ด้วยการใช้กระจกหลังนำทาง แต่ถ้าคุณทำเช่นนั้นบ่อยๆทีๆ รถคุณจะชนได้อย่างไม่ต้องสงสัย แทนที่จะทำเช่นนั้น คุณควรที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง โดยมุ่งไปที่ความสน สนใจไปในสิ่งที่คุณทำได้ในวันนี้ โดยคุณที่เรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆได้เพื่อทำให้อะไรๆดีขึ้น และจากประสบการณ์โดยตรงของครูมิย่า โอเค เคยทำผิดพลาดมาก่อน แต่ก็บอกตัวเองเสมอว่า เราจะต้องก้าวและมุ่งไปข้างหน้า ครูมิย่าก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะเคยผิดพลาดมาในอดีตก็ตาม ขอให้คุณจงมุ่งไปข้างหน้า สวัสดีค่ะ